คือ เจออะไร ทุกคนกดเจอโป แล้วก็ แบบ สวัสดีทุกคนด้วยนะผมเจอโปมันเล่นอะไรกูมันจะเป็นตัวนักเลยเป็นหมาเลยอะ มันเดินอะไรของมันวะเนี่ย เอาไปดูกันเอาไปดูกัน มันเดินอะไรของมันเนี่ย อะไรนะ มันเดินอะไรของมันเนี่ย มันเดินสี่กากอฟอะไรของมันวะ เย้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  ตัวดูอยากได้ครับที่ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย น่ากลัว มาดูกันตาต่อไปผมก็จะเป็นแหละ มาดูกันว่าผมเจอจะเป็นยังไงผมใช้วัดเองนะจ๊ะไปดูกัน แต่ผมลืมบอกเลยการเล่นโปรเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับทุกคนไม่ควรจะไปทำตามเด็ดขาดนะครับย้ำว่าเด็ดขาดครับ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ แต่นี้ยกเป็นกรณีนะครับเพราะว่าผมเจอมากับตานี่ครับเอาไป report กันเลย Hello แบม44556โอ้แปลกๆนะชื่อ โอเคมาดูกันว่าจะรับแต่ไปผมจะได้เป็นเปล่าที คลิปนี้ผมจะเล่นสดๆผมจะไม่ข้ามนะถ้ามันไม่นานเกิน เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันก็ผมไม่ค่อยอยากพลาด ช็อตเด็ดของโปเท่าไหร่นะ ต้องผม ใช่ละโปแล้ว เหมือนว่าผมไม่ค่อยอยากเจอโปเท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้คือแบบจะเล่นโปกันไปทำไมอะฮะ แบบจริงจะโปเล่นกันไปทำไม เอ๋แล้วทำไมเส้นผมหลุดไปเลย คือโปเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ทุกคนโปเป็นสิ่งที่ไม่ดี โอเคนะ ทุกคนไม่ควรไปทำตาม ที่ผมปัดไฟใช้ไม่ได้เพื่ออีก ผมใช้แค่คิดเลขอัด ถ้าคุณไม่ใช้แค่คิดเลขเนี่ยแต่เคยได้ ไม่รู้เขาก็จะปล่อยผมไปดูดีได้ ถ้าผมไม่ทำอะไรผิดพลาด อุ๊ย ก็ดีสิ เครื่องค้าง ในห้างแผ่มาดูลางขึ้นมา นี่ภาพเป็นแผลจริงมันอะ ภาพแผ่นตั้งแต่ยุคละกรุงตั้งแต่ยุคอะไรอะ สุโขทัยเหรอ อย่างไรก็ได้ อันนี้ผมภาพสดๆเรียวๆเลยนะครับ เสียงก็อาจจะดังนิดหน่อยนะฝนตก ซึ่งก็ปลดไว้ผมเลยครับสภาพอากาศมันไม่ได้ดีทุกวัน สภาพอากาศแปรปรวนพวกนี้ ซึ่ง โอ้โห เจอโปรพอเครื่องแหลกด้วย ตอนนี้คือแบบแหลกโคตรโคตรอะ ไม่รู้ทำอะไร เนี่ยแต่ดูมันแหลก ต้องมาไฟแหลกเฉย เนี่ย ซึ่งอันนี้ผมว่าเพื่อนผมก็น่าจะหัวร้อนอยู่ในหน่อยละไม่หน่อยอ่ะไม่หน่อยอ่ะ น่าจะร้อนเลยแหละ แต่ยังไงก็คือ ยังไงแล้วก็ ยังไงถ้าเราจะโปรแล้วควร report ครับ ซึ่งผมว่าโปรแล้วก็เริ่มมีกับมันไปขำๆนะครับถ้า เรา report ไปแล้วเราไม่มีอะไรทำแล้ว แต่ว่าผมก็น่าจะมาตุยหมดแล้วเพราะว่ามันตุยโปรไม่ได้ โปรนี่เป็นหมาชิวาว่าเลย นี่ เมื่อถึงตอนนี้ผมก็จะปั่นไฟชิวๆไปรอความตุย เฮ้ย ตุยได้เหรอ สักหน่อยไหมสักหน่อยไหม อยากแค่ไหน โอ้โป ทำไมมันไม่คิดจะมาฆ่าข้าพเจ้าก่อน ทำไมไม่คิดจะมาตุยข้าพเจ้าก่อนอ่ะ เฮ้ย ป้าปะเนี่ยชอย แต่ในกรณีเนี้ย ห้ามทำเด็ดขาดเป็นขยะสังคัญไม่ใช่เด็กขยะสังคม ดังนั้นอย่าลอกเลียนแบบเด็ดขาด ผมไม่ได้ใช้โปรนะ มันมีเชลิซี่อ่ะเอาไปต้องคิดว่า โอเค โอเคผมว่าไม่ผมฆ่าดีกว่าไปฆ่าเลยฆ่าเลย โอเคตาต่อไปผมต้องมารับชะตากรรมอันเลวร้ายอีกโอเค ไปตาต่อไปกัน พี่แชท จริงกัน ลงทะเบียน โอ เคตอนนี้ โอ้ยังไม่ออกเซิร์ฟเลย หมดชีวิตเมย์มันคักนักนะโอ้ ทำไมมันไม่กระเทือนจังวะ แบบโหลดแบบโหลดทางมันคือผม เฮ้ยทำไมมันเดินเองอ่ะอันนี้เห็นมันเดินเลยนะ โอ้คือผม ทำไร ทำไร ทำไรทำไร เอ็งทำไร มันไปเดินอะไรข้างนอกวะ อันนี้ผมก็จะขำๆไปก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นยังไง เดี๋ยวมันก็หายไป โอ้โหเดินเองได้ด้วยเกมนี้ Yes yes โอ้หาย ทีนี้แหละชีวิต ดี
ถึงมึงจะพยายามแค่ไหน เขาก็ไม่รักมึงหรอกฝากไว้คิดนะครับ
Yes sir อันนี้ผมจะเล่นแบบชิวกาย ชิว หายไปไหนกัน หายไปไหนกันจ๊ะ อันนี้แพ้ไม่เป็นไรนะ แต่ช่วงนี้ผมก็คิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออกอะ ปล่อยมันไปดีกว่า ปล่อยมันไปดีกว่า ทำอะไรวะ โอเคงั้นคลิปนี้ไปละไปคิวหมู